สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ามื้อนี้กับวันที่หนึ่งมิถุนาหกสามค่ะ มื้อนี้กะจักมันไผที่โชคดีเนาะถ้าจะถึงรางวัลใหญ่มื้อนี้ สิบล้านหกล้านสิบสองล้านและมื้อนี้วันที่หนึ่งค่ะ ใครใครจะเป็นเศรษฐีคนใหม่ วันที่หนึ่งมิถุนา อันนี้มาเลาะเบิ่งงัวเบิ่งควายกะก็ได้คือเงินคือกัน กำไร ขายไปซื้อมาขายไป กำไรเหมือนกันอันก็เศรษฐีเหมือนกัน
ไปนั่น เขาขายให้น้องเขาเลย บอกว่ามันท้องงัวเลย
งัวท้อง
สมดีแน่
งัวท้อง
งัวเนี่ยหายากงัวไทย
โอ้เท่าใดคะล้นนี่
ห้าหมื่นเจ็ด
ห้าหมื่นเจ็ด
อืมอืม
ห้าหมื่นเจ็ด
อืม
ตัวน้อยเดียว
เอาก็แม่ลูกนี่นะ
เอาน้ำกัน
อืม
ห้าหมื่นเจ็ดน้ำกันละ ห้าหมื่นเจ็ดน้ำกัน
แม่ท้องหกเดือน
ท้องหกเดือนละ สี่หมื่นหนึ่งพัน สี่หมื่นหนึ่งพันอันนี้ก็ของในห้อยสายันนะคะ อันนี้สี่หมื่นหนึ่งพันโคมนี่โอ้ลูกไปแล้วไปแล้วลูก เบอร์โทรติดต่อนะคะศูนย์เก้าสามสี่สี่แปดหกเก้าแปดศูนย์ค่ะ ทางขาทางหนา ลูกไปแล้วลูกไปแล้ว โอ้ พอดีมาสูนอยู่นี่พอดีฝนมาตกใส่เนาะ พอดีบังฝน ฝนตกไล่เลยเด้ ฝนตกไล่แล้ว
ฟ้าจะมาเลื่อมเนี่ยบ่ให้ไล่ได้
พอดี เออฮะ
ฟ้ามาเลื่อมเนี่ยบ่ให้
พามาเรือนเลยแห้งเต็กแล้วดิ ยามาเรือนเลย
โอ้ย
ฝนไล่แล้วพอดีโอ้เข้าไปฝนเต็มเลยแบบนี้
น่าจะเห็นกัน
นั่นแหละอันตรายไปก้อนกัน ไปเนาะมาเตรียม
ไอ้คนชอบส่งเลย
พอดีเหลือแต่งัวเลยในหอยเขาโคมหมดแล้ว <laughs> ยานฝนเนาะเป็นยังคือยานฝนเหรอ คืออยู่ใต้ฝนอยู่
มักแข้งแหละ
คือยานฝนนะใต้ฟ้าอยู่ อันนี้โอ้ยตามก้อนขี้ฟ้า
แต่ฉันเราซื้อเอาแม่พันธุ์เลยบอดเมียบอด่า
ตามก้อนเมฆ
อีแดงเจ้าหันสาวสาวเลยเหรอสาวหก
เล็บอาทิตย์
นะ
เล็บมันหมด
อีแดงนะ
เออแห่พอเรื่องว่ามันหู้
งัวแห่
ดูดิ
เอออย่าไปเว้าแบบนี้เขาบ่มักเขา
ว่าแต่ฝนตกลงมาหน่วยเลย
อันนี้แห่แล้วเขาบ่อยาก
ตัวใหญ่ของเจ้าบ่
หืม เออครับ
เท่าไหร่นะ
เก้าสิบสาม
ตัวใหญ่นี่
อ่า
เก้าสิบสาม
แม่กับลูก
ตัวไหนคะหนู
อันนี้ลูกนอนโคโลอยู่
เก้าสิบ
ลูกนอนโคโลโห
ใหญ่สุดพุ่นอ
ตัวตัวนี้
บ่แม่นบ่แม่นของผมบ่นี่
ของจานสู้นอนโคโลอยู่โหใหญ่สู้โหเก้าสิบห้า
ไปปลูกไม่ลูกพูดแล้วก็
ครับ
อ๋อ ตัวนี้เด้
แดกด่าเขาข้อแล้วก็แดกด่านั่นก็
ตัวนี้จักบ่แม่นของผม
เอาไปของเจ้า เอาของเจ้าเก้าสิบห้าอยู่พุ่น
อยากเขาก็ที่รักษา
ตัวใหญ่
มันบอกเกินมือสองมือเจ้าก็ปล่อยนิดๆเลย
เก้าสิบห้า อยู่ไกลๆโอ้โห
แม่กับลูกนอนอยู่หั่นน่ะ
แม่ก็ลุงนอนอยู่หัวติ
บ่มี
อันนี้ของเขาเจ้า
แม่ก็
แม่เล่
คุณเบอร์ก็ได้
นี่ออกมาแล้ว
ลูกเล่
ฝนเศร้าก็ออกมาแล้วได้นี่ฮะ
คิดเสียแล้วเขามาแกล้งมันปล่อยหัวมันหาแกล้งไปหาแกล้งไว้อันนี้
ฝนไล่
เขาก็แม่เจ้าก็ที่ไปเจ้าเจ้าอยู่หั่นแหละ
ก็ลบฝนอยู่
เพราะว่าโซนๆนี้จะของเต่างอยได้ทาง
เกือบสามสิบไปแล้ว
โซนลงไปนี่ไปฮอตฮอตเครื่องกลาง
มัน
เป็นรถฝนบนรัดเจ้าของกันเขาบ่เห็น เขาไม่ได้ถามราคาเลย
มีเท่านี้นะ
ของเจ้าจำเก้าหมื่นห้าจักปีละ
มันหลายปี
ลูก ลูกเด้
ลูกปีนึง
ลูกปีหนึ่ง
เอาแต่ก่อน
เดฝนเศร้าเลยเนาะ ไปเบิ่งก่อน
ไปไปเบิ่งแม่
ค่ะ
เจ้าของอีหลีก็อยู่หั่นล่ะ
ค่ะ
หมู่กัน
บอกของหมู่บ่เออเออ
เอาคุณหัวตัวนี้
หัน
คุณเขาก็
หัวขาวหัวขาวจอย
แต่ว่าความใหญ่นี่ว่ามันสู้หมดเยอะ
หัวขาวน้อย
นี่เนาะแล้วเราแม่หัวเท่าที่เขาจับกันมันสู้หมดเยอะ
โอ้ของเจ้าบ่ ห้าหมื่น ห้าหมื่น
หัวไผ่แม่ขาวแม่น้ำขาวนี่นะพวกขายบ่
อันนี้ห้าหมื่นตัวต่อไปค่ะเนี่ยคะ
ครับ
ข้างในอ่ะ
ตัวละ ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าโคมบ่ สองโคมนะบ่ โอ้โคมละห้าสิบเก้าว่าสัน ห้าสิบเก้า แม่ลูก แล้วก็โคมละอีกห้าสิบเก้าแม่ลูก เจ้าของปัญหาออกมา <laughs> ฝนตก เข้ารถฝนมาซะ นี่ก็เข้ารถฝนแล้วผู้ใดก็ดีห้าสิบเก้าโอ้โคมละห้าสิบเก้า โคมละห้าสิบเก้า โอ้ โคมละห้าสิบเก้า โคกสีตรงข้ามโรงพยาบาล
ครับตรงข้ามเลย
ตรงข้ามโรงพยาบาลโคกสี หน้าแก่รถอยู่อัน
อยู่ทางดำเลยครับ
ทางดำเลย
อยู่ขวามือ
ขวามือ หน้าแก่หน้าแก่ก็วันหยังอะ
วันศุกร์
วันศุกร์โคกสีวัน วันพุธ อันนี้ของในหอยดูแล้วค่ะ โทรหาได้ค่ะติดต่อค่ะ ศูนย์หกสองเก้าเก้าห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์สาม อยู่โคกสีหมดละ โคกสีก็เปิดวันพุธนะ หน้าแก่ก็เปิดวันศุกร์ ทางนั้นอันกุสุมานก็เปิดเลยเนาะ
กุสุมานเปิดได้หลายนัด
โอ้ได้หลายนัดละ กุสุมานเกือบเปิดได้หลายนัดแล้ว แต่ละตัวสูงสูงฮอดหน้าผากเลย คนไทยร้อยห้าสิบคนหน้าผากก็ ซ้ำ ข่อยคนแล้ว แต่ละตัว อันนี้ตัวเขาใดอันนี้
หกหมื่นปลาย
หกหมื่นปลายแม่ลูกบ่
แม่ลูก
โอ้แม่ลูก
หกหมื่นเก้า หกหมื่นแปด
หกหมื่น หกหมื่นเก้า หกหมื่นแปดพ่อต่อบ่ โอ้กับลูก หกหมื่นเก้า เอาทั้งแม่ทั้งลูกจนถึงสิ
ขาย
ขายสิอย่าว่าบ่ขายได้ขายสิ
หกสิบแปด
หกสิบแปด
แม่ถึงลูก
เหลือเศร้าแปด
คันเอาแต่แม่มาก็สามสิบห้าแต่แม่มา
โอ้
ถึกลูกอยู่
แม่ แม่สามสิบห้า
แม่สามสิบห้าลูกมาสี่หมื่น
ลูกสี่หมื่นโอ้ ลูกอ้อแทงกว่าลูกอ้อ สี่หมื่นลูก
ไปทางงัวงาม
ไปทางงัวงาม เอาไปทำงัวงามสิ
เอามาแล้วเนี่ยยังบ่แล้วนะ ยังพากันพันเดียว
ยังคากันอยู่พันเดียวสิยังบ่แล้วเลยสิ
บ่แล้ว
ยังยังบ่โอเค ยังบ่โอเคยายสอน ยังไม่โอเคยายสอน อันนี้เพิ่นว่าหาหมื่นเก้า หาหมื่นเก้า ห้าหมื่นเก้า เวลาพี่แล้ว
เอาใกล้เวียจาน
เอาไอ้สินะ เด็บเบี้ยเลยไป
เต็มเปี้ยตัวไรเต็มเปี้ย เท่าไรเต็มเปี้ย โอ้หาสิบเจ็ด <laughs> คนห้องเท่าไรนะ
ห้าห้าห้า
ห้าสิบหก
ขายอยู่รู้ตรงไหมจะขายอยู่
ห้าสิบหก
ตัวละเก้าสามพอฟังไปเว้ย
ตัวละเศร้าสาม
เด้อ
ห้าสิบหก
เหล้ายังไม่ได้กินเลยท่านเนี่ยกันเริ่มไม่ได้ใส่กา
โอ้มันอันนั้น เขาบ่ขายเขาบ่ขายโควิดเขาบ่ขาย
ย้อนเหล้าบ่ได้ขาย
ไม่ไม่ต้องกินนะโควิดดิ
แค่ที่หวานนี่
บ้าบ้าบ้า
ห้าสิบหกเจ๊นี่แม่ลูก
ห้าสิบหก
ขายแล้วห้อนย่ำขายแล้ว
พ่อยามขายหรือเปล่า
ข้างดำ
ตั้งดำยังไม่ได้ขี้ตมเลยมันรถเหยียบมันไปใส่
ตัวละ
อันน่า หัวเนาะ
บ่แล้ว
โอ้โห
ได้แต่แม่มัน โอ้แม่มันว่าเป็นรถมึง
โอ้ ผู้เดีผู้เดี
มันห้าวปะเจ๊มันจะโคมแม่
มันหาวมัน
มันคึกนะโคคึกเขาว่า
ฝนตก เออ
มันโคมันจะคึกแต่คนบ่คึกดอกเก้ซื่อๆอยู่คือเต่านี่
เออ เออ บ่
เนาะลูกพี่
เรียบร้อยเรียบร้อยขนาดนี้
เอาไปรูปไปค้ำไปจังเบิ่งเอา
เออเขามีผู้ส่งเขามาเนาะ
เออ
ตีบ่เล่นคือกันแล้ว
เอาใหญ่ได้นะ
โอ้
นี่นี่ดูแล้วอยู่
เป็นไร
คักอยู่แต่ว่าผมบ่คักราคามัน
คุณนะคักยุ่งค่ะบ่คักราคาว่าซั่น
ต่อเอาต่อเอาบอกเราเนี่ย
ต่อเอาต่อเอา
ซื้อขายต่อได้บอกมันหน่อยสิต่อได้
ต่อเอาพอต่อเอา ต่อได้
ลูกพี่แม่นเป็นไงนี่
ต่อรองกันได้ ต่อรองกันได้
เสีย
คักอยู่หันราคามันบ่คักดิ ราคาสูงโพดติ
จอยว่า เออมันอ้วนก่อนสัน
ให้มันอ้วนก่อนติ
ว่ามันในห้างมันว่าจอยแล้วสิมันอ้วนซะก่อน
เออ
ในห้างเสียเนี่ยก่อน
โอ้อันนี้ของอันของน้องฮอยและเต่างอได้ดิ เดี๋ยว ของเจ้าบ่สามตัว
สามสิบสอง
สามสิบสอง ตัวละสามสิบสอง ตัวละสามสิบสองค่ะรุ่นนี้ รุ่นนี้ค่ะ เบิ่งได้ค่ะ อย่าไปขุน เอาไปเลี้ยง เอาไปกินหญ้า หญ้าฝนตก สิไป สิไปนั่งอะไรดิเมื่อยืนแล้วดิโอ้อันนี้ก็ไม่ยืนแล้วนี่นอนละ ไม่ยืนแล้วนอนละนี่ก็ดิเท่าไหร่คะเนี่ย
สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสอง
ครับ
นอนเพื่อกันแท้
อืมลูกกับแม่
สี่หมื่นสอง เอามาจะโคมค่ะ
มาสองโค้มครับเลขคือตัวหนึ่ง
เละเท่าไหร่เละ
เลขว่าห้องสี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ด
ครับ
พ่อเมื่อยเนาะเดี๋ยวบ่อยากลุกเนาะ
เออเมื่อย
โคมนั่นเลยค่ะ
พวกนั้นหาหมื่นหา
หาหมื่นห้า หาหมื่นห้า
ได้เสีย
ไล่เสีย
เล่ ลูกก็เล่
ไล่เสือเละลูกเละ ห้าบ่ลูกเนาะนี่นะ บ่ลูกบ่
เจ้าลูกรู้มันนอนบ่เมื่อย
เมื่อยบ่เมื่อยบ่บ่ลูกบ่ ห้าบ่ลูกนอนเมื่อยหลายแล้วบ่ลุก อันนี้คืออันนี้
นะครับ
เบอร์โทรคนค่ะศูนย์เก้าแปดหนึ่งสี่หนึ่งห้าสองสองสาม
อืม
การบ้าน
สงเปื่อย
ใน สงเปื่อย ค่ะ
หมู่เกตตำบลนาฮี
ตำบลนาฮีอ๋อนาฮีเป็นตำบลเหรอติ
ครับตำบลนาฮีเท่านี้ดิ
โอ้นี่บ่
ตำบลอากาศเท่านี้
โอ้โอ้โอ้ค่ะค่ะ อำเภออากาศอำนวยสกลนครนะคะ แถวสกลนี่แหละค่ะ ติดต่อโทรหาคุยกันได้ค่ะ นอนบ่ยอมลุกเลยพุ่นนะ เมื่อยแห้งหลาย ฝนตกเมื่อกี้นี่บ่ลุกเลยเนาะ
ตกยาน้ำยาน้ำได้ง่วงคือกล้วยเนาะ
ฝนตกยานน้ำสิ ค่ะ ควายค่ะบ่ยานน้ำวัวค่ะยานน้ำ ไปเลาะต่อเลาะต่อ เลาะพร้อมโอ้ตัวนี้ ของไผ่นะตัวนี้ คนสิมาอีกแล้วนะสิได้ไปแล้วค่ะคนคนลัดแล้วค่ะ คนคนไล่แล้วค่ะไม่คนลัด คนไล่แล้วจะได้ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะติดตามคลิปต่อไปนะจ้าขอบพระคุณมากจ้าสวัสดีจ้า